สำหรับใครที่สงสัยว่าทอง1บาทหมายถึงอะไรติดตามชมคลิปนี้ให้จบนะคะ หลายๆคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการซื้อขายทองคำในประเทศไทยมีหน่วยเป็นบาท อย่างเช่นว่าทอง1บาท ทอง2บาท ทอง10บาท หรือว่าถ้าครึ่งหนึ่งก็อาจจะเป็นทอง2สลึงนะคะ หรือ1สลึงเป็นต้น ทราบหรือไม่ว่าหน่วยบาทเนี้ยไม่ได้หมายถึงว่าน้ำหนักเท่ากับเหรียญ1บาทนะคะ แต่คำว่าบาทในทองคำเนี่ยเป็นการใช้เรียกน้ำหนักของทองค่ะ นั่นก็คือถ้าเป็นทองคำแท่งจะมีน้ำหนักเท่ากับ 15.24 กรัม แต่ถ้าเป็นน้ำหนักทองรูปพรรณนะคะ 15.16 กรัม จะลดลงมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำหนักเหรียญบาททั้งนั้น อันนี้ขอย้ำนะ ซึ่งหน่วยย่อยของบาททองคำนี้ก็จะมีค่าเป็นสลึงนั่นเอง โดย4สลึงก็จะเป็น1บาท ถ้าเราซื้อครึ่งบาทก็เท่ากับ2สลึงนั่นเองซึ่งการซื้อทองคำก็มี2จุดประสงค์ด้วยกัน นั่นก็คือการซื้อทองคำเพื่อเก็บ และการซื้อทองคำเพื่อการสวมใส่นะคะ ในการซื้อเพื่อเก็บเราควรซื้อทองคำแท่งเท่านั้น เพราะเวลาที่เราไปแลกเปลี่ยนคืนเป็นเงินสดนั้น จะเสียค่ากำเนิดน้อยมาก หรือถ้า10บาทขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ต้องเสียค่ากำเนิดอีกเลยค่ะ ส่วนในทองรูปพรรณเราจะเสียค่ากำเนิด ซึ่งก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นค่าแรงของช่างทำทองนั่นเองค่ะ ซึ่งมีจำนวนแบบมากกว่าทองคำแท่งนะคะทำให้เราขาดทุนเยอะกว่าเวลาที่ไปแลกเป็นเงินสดนั่นเองค่ะ คลิปนี้ก็หายสงสัยกันแล้วนะคะว่าบาทของทองคำไม่ใช่น้ำหนักที่เท่ากับเหรียญบาทนะคนละความหมายกัน แค่เป็นหน่วยที่ใช้เรียกน้ำหนักนะคะของทองเท่านั้นเอง ทีนี้เราก็สามารถเลือกซื้อทองนะคะ ได้ตามจุดประสงค์การใช้งานแล้วนะ คลิปนี้ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้โอปอหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ